โฉนดชื่อฉันจ้า ก็ต้องไปคิดแจงหมาย ของจริงหรือของจริง
กำลังเป็นกระแสที่ถูกจับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับประเด็นดราม่านะคะระหว่างสาวแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองค่ะสำหรับประเด็นดราม่าปมที่ดินที่จังหวัดยโสธรนะคะที่เมื่อวานที่ผ่านมานี้เนี่ยโอ้โหก็ทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนค่ะคุณผู้ชมต่างก็จับตามองนะคะว่าเรื่องราวดังกล่าวนี้สรุปแล้วเนี่ยจะจบลงยังไงล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆแล้วนะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวแล้วล่ะค่ะบอกว่างานนี้เนี่ยนะคะต้องรอคำสั่งศาลซึ่งงานนี้เนี่ยโอ้โหก็ต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะและงานนี้นะคะทางด้านของชาวเน็ตก็ต่างจับตามองแล้วค่ะถึงความเคลื่อนไหวของสาวแพรวพราวแสงทองล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของหนุ่มซันวงศธรนะคะแฟนหนุ่มของสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงสาวแพรวพราวแสงทองค่ะหลังจากที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างก็จับตามองประเด็นดราม่าดังกล่าวนี้นะคะคุณผู้ชมโดยทางด้านของซันวงศธรก็ได้มีการโพสต์รูปภาพคู่กับสาวแพรวพราวแสงทองค่ะพร้อมกับข้อความนะคะที่โพสต์เอาไว้อีกด้วยบอกว่าอย่าหยุดสิ่งที่ทำในวันนี้เพียงเพราะคำพูดของใครบางคนแต่จงเดินก้าวไปด้วยใจที่มั่นคงแล้วคุณเนี่ยจะพบกับความสำเร็จที่คุณตั้งใจไว้สู้ๆนะพร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังมีอีโมจิรูปหัวใจสีแดงแล้วก็มีรูปอีโมจินะคะที่เป็นรูปมือทำรูปหัวใจอีกด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้ในทางด้านของหนุ่มซันวงศธรก็ได้มีการส่งกำลังใจให้กับสาวแพรวพราวแสงทองกันอีกแล้วล่ะค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมซึ่งบางคนก็บอกนะคะว่าสู้ๆนะทั้งสองคนกำลังใจที่อบอุ่นขอเป็นอีกกำลังใจให้ผู้หญิงด้วยกันจงเดินหน้าต่อไปและพบความสำเร็จในทุกๆด้านจากแพรวซันบางคนก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าถูกต้องครับเดินหน้าต่อไปห้ามหยุดพัฒนาตัวเองแล้วเราเนี่ยจะประสบผลสำเร็จสู้ๆและเข้มแข็งขอเป็นกำลังใจถูกต้องครับขอให้ทั้งสองมีความสุขนะคะหมู่มารให้มันแพ้ภัยตัวเองค่ะเอาชนะความดูถูกของคนอื่นให้ได้มีแต่พระเอกซันเท่านั้นที่จะทำให้แพรวพราวยิ้มได้สู้นะลูกสิ่งที่ซันต้องใส่ใจคืออย่าเจ้าชู้นะครับสู้ๆนะท้อได้แต่อย่าถอยอีกหน่อยฝันก็เป็นจริงทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองนะคะสู้ๆเด้อจ้าและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือกำลังใจของ FC แฟนคลับนะคะที่ได้มีการส่งให้กับสาวแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะก็ยังไม่รู้ว่าจะจบลงตรงไหนค่ะสำหรับประเด็นดราม่าระหว่างสาวแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะซึ่งก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้เนี่ยก็ต้องรอคำสั่งศาลก่อนนั่นเองล่ะค่ะ